เด็กออทิสติกเล่นบทบาทสมมุติแล้วก็เรื่องของจินตนาการต่างๆในระหว่างของการเล่นเนี่ยไม่เป็นเนี่ยเกิดจากอะไร ในความเป็นจริงแล้วนี่ก็คือหนึ่งในเรื่องราวของพัฒนาการช้านั่นเองครับ เด็กออทิสติกมีปัญหาเรื่องของการพัฒนาการช้าเนื่องจากเหตุการณ์หรือว่าความผิดปกติที่เกิดขึ้นในสมองนั่นเอง เราทราบกันดีอยู่ครับว่าในสมองของเด็กนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการพัฒนาการของสมองทางกายวิภาคโดยตรงเลยส่งผลให้พัฒนาการต่างๆเนี่ยผิดปกติไปด้วย นอกเหนือจากอาการต่างๆที่เด็กออทิสติกมีให้เราเห็นอยู่แล้วว่ามีเรื่องของการพูดช้ามีเรื่องของการเข้าสังคมบกพร่องและมีเรื่องของพฤติกรรมซ้ำๆพฤติกรรมที่จำกัดแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือเรื่องพัฒนาการต่างๆที่ล่าช้าด้วย รวมถึงเรื่องของการเล่นด้วย เพราะว่าอาการของเด็กออทิสติกที่ว่าไปนั้นทั้ง3อย่างเนี่ยมีผลทำให้เรื่องของการเล่นเนี่ยพัฒนาการไปอย่าง ล่าช้ามากๆเลยเพราะฉะนั้นการที่เราส่งเสริมให้เด็กเนี่ยได้มีการเล่นสมมุติได้มากขึ้นดีขึ้นจึงเป็น ทางเลือกที่ถูกต้องแต่นั่นคือการเล่นของเด็กออทิสติกที่เป็นขั้นที่เรียกว่าเป็นขั้น advance แล้วเป็นขั้นที่เล่นแบบซับซ้อนแล้วครับถึงจะมาเล่นสมมุติได้ นะเด็กจะต้องเริ่มต้นจากการฝึกเล่นที่ใช้มือใช้การสัมผัสใช้กล้ามเนื้อ ให้เป็นก่อน ให้มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ถึงจะมาเล่นในเรื่องของการจัดเรียงนะครับแล้วก็มาเล่นในเรื่องของการ ทำให้ของเล่นหรือสิ่งเล่นต่างๆเหล่านั้นทำงานหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้ได้แล้วถึงจะมาเป็นเรื่องราวของที่จะมาคิดสมมุติที่จะมาเล่นมันเป็นจังหวะของการเพิ่มระดับความสามารถของเด็กในการเล่นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆการเล่นสมมุติที่เป็นขั้นสุดท้ายเลยยังไงก็ต้องทำให้ได้ในเด็กปกติเนี่ยจะมีการเล่นสมมุติได้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ก่อน2ขวบจนกระทั่งเล่นได้ดีมากๆเลย ในการสมมุติเนี่ยในตอน3ขวบ นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงระหว่างที่เด็กออทิสติกไม่สามารถทำได้ในช่วงเวลาเหมือนเด็กปกติเหล่านี้ยังไงก็ตามเราต้องส่งเสริมการเล่น ของเด็กนะให้ไปถึงจุดนี้ให้ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวสำคัญที่ช่วยในการพัฒนาทั้งสติปัญญา ทั้งในเรื่องของการสื่อสารทั้งในเรื่องของการเข้าสังคมด้วยครับ